สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โก้จะมาแชร์ประสบการณ์อะไรบางอย่างค่ะ ที่น้องมิกกี้กำลังเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็กำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ในเรื่องของพฤติกรรมการพูดที่เป็นลักษณะของคล้ายๆการเพ้อหรือ อยู่ดีๆก็พูดออกมา สมมุติกำลังทำกิจกรรมอะไรกับเราอยู่ หรือเราพาลูกเราไปไหน หรือระหว่างนั่งรถกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ที่เป็นเรื่องปัจจุบันแล้วลูกก็โพล่งในประโยคหรือคำพูดตรงนั้นออกมา เช่น โอ๊ยน่ากลัวจังเลย หมาป่ามาแล้ว หรือติ๊ตี่ไปเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ โพล่งขึ้นมา หรือกำลังนั่งเขียนอยู่ กำลังพูดอยู่ในสิ่งที่เขียน เช่นกำลังเขียนในเรื่องของสระกำลังผสมคำกันอยู่ดีๆเลยค่ะ สระเอบวกสระอา หมาป่ามาแล้ว คือจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ พูดโพล่งออกมา จริงๆแล้วนะคะ ในเรื่องของการประโยคที่พูดแบบนี้ออกมานะคะ เบื้องต้นนี่นะคะ อาจจะนะคะ เป็นเพราะ อารมณ์บางอย่างในเรื่องของความกลัวนะคะ ซึ่งความกลัวเนี่ยมีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่กลัวจากการพลัดพรากจากสิ่งที่รักนะคะ หรือ ความกลัวจาก สิ่งแวดล้อมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หมาป่ากำลังจะมาทำร้ายหนูน้อยหมวกแดงนะคะ อารมณ์ความกลัวในเรื่องประมาณนี้ หรือความกลัวที่จะได้รับบาดเจ็บ บาดเจ็บนี่ไม่ใช่หมายความว่าโอ๊ยหกล้มหรืออะไรอย่างนี้เสมอไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะ เช่นกลัวเข็มฉีดยานะคะ กลัวเจ็บอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับน้องมิกกี้เนี่ย แม่ก็ประเมินได้ว่าน่าจะเป็นความกลัวนะคะ ในเรื่องของการได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าบางทีน้องจะพูดในเรื่องของ ไอ้เข็มฉีดยากลัวหมอนะคะ ประมาณนี้ หรือความกลัวในเรื่องของ อารมณ์ เช่นหมาป่ามาแล้ว เมื่อกี้ชอบพูดแบบนี้ตลอดเลย โอ๊ยโอ๊ยมิกกี้กลัว จริงๆแล้วนะคะ วิธีแก้นะคะ วิธีแก้นี่สมมุติน่ะแพทเทิร์นที่พูดออกมามันเป็นในเรื่องของในลักษณะของนิทาน และมีจุดจุดหนึ่งที่กำลังหมาป่ามานะคะ แล้วจะมาทำร้าย แล้วเกิดความกลัวขึ้นมา วิธีการแก้คือเราทำความกลัวตรงนั้นให้จบในเรื่องของ มีจบแบบมีความสุข จบแบบ happy สมมุติเราเล่านิทาน พอถึงตรงนี้หมาป่ามา เราหยุดเล่าแค่ตรงนี้ความกลัวมันก็จะอยู่แค่ตรงนี้ ใช่ไหมคะ ก็เล่าให้จบค่ะ ถ้าเกิดว่าเราดำเนินเรื่องหรือการเล่าไม่จบนะคะ พยายามไปหาหน้าสุดท้ายให้ได้ คือหนูน้อยหมวกแดงปลอดภัย คุณยายปลอดภัย หมาป่าตายไปแล้วนะคะ ให้จบแบบ happy ending คือไม่ให้อารมณ์มันค้างอยู่ในเรื่องของความกลัวณตรงนั้นนะคะ หรือ มิกกี้ชอบพูดในเรื่องของซ่อมไม่เสร็จ ทางรถไฟซ่อมไม่เสร็จยังซ่อมไม่เสร็จเลย ก็คือ มิกกี้ไปดูที่ทางรถไฟมานะคะ แล้วก็ไปเจอในลักษณะของทางรถไฟที่กำลังก่อสร้างนะคะ ทีนี้ไอ้คำว่าซ่อมไม่เสร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถหรือของเล่นใช้คำว่าซ่อมไม่เสร็จ เราก็จำลองขึ้นมาเลยค่ะ อาจจะหยิบรถข้างๆขึ้นมา หรือถ้าไม่มีของเล่นอยู่ในมือเรานี่แหละค่ะทำท่าซ่อมค่ะนะคะ ซ่อมซ่อม โอ้ ซ่อมเสร็จแล้ว โอ้ มันไม่พังแล้ว หรือทางรถไฟเราก็วาดรูปเลยค่ะนะคะ วาดแบบไม่เสร็จอ่ะ แล้วทีนี้ปุ๊บเราก็วาดแบบให้เสร็จขึ้นมา คือทำทุกอย่างให้จบนะคะ แบบให้ happy แบบให้เสร็จนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็แก้ไขใน pattern ที่เป็นลักษณะของความกลัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นความกลัวในเรื่องของ เข็มฉีดยา ในเมื่อลูกกลัวเข็มฉีดยา ลูกกลัวคุณหมอนะคะ เราก็เล่นเลยค่ะ ทำเป็นฉีดยาค่ะ เห็นไหมคะ ปึ๊บ โอ้โห ฉีดยาเสร็จแล้ว ไม่เจ็บเลย จั๊กจี้ หรือไม่ก็แบบ สวมบทบาท สมมุติว่าเป็นคุณหมอมาวัดไข้ มา มีการให้น้ำเกลือ ให้แบบเบาๆ เห็นไหม ไม่เจ็บแล้ว มิกกี้หายแล้ว กลับบ้านได้แล้ว เห็นไหมคะ ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในที่มันไม่สุดนะคะ มันไม่จบ แล้วลูกยังค้างอยู่ตรงนั้นนะคะ ดึง pattern ตรงนั้นออกมาคิดว่า pattern ตรงนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ทำให้จบแบบ happy ending เลยนะคะ ก็แม่โก้คิดว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะกำลังประสบปัญหาตรงนี้อยู่ลองค่ะนะคะ ลองวิเคราะห์แล้วลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะแม่โก้คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ